ลิซ่าสวยสร้างเรื่องอีกแล้ว ภาพล่าสุดไม่ถึงชั่วโมงโกยยอดไลค์ทะลุล้าน เมื่อไม่นานมานี้มีแฟนๆ พบเห็นศิลปินสาวลิซ่าแบล็คพิงค์บินไปอเมริกา ร่วมชมเทศกาลดนตรีโคเชล่า เพื่อให้กำลังใจซาบรีนาเพื่อนสาวคนสนิท และไปดูโชว์ของเป็กกี้กูด้วย และการปรากฏตัวของลิซ่าที่โคเชล่าเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่เธอประกาศเซ็นสัญญากับค่าย RCA Records ขณะที่ล่าสุดสาวลิซ่าได้มาอัปเดตภาพผ่าน IG ลาลาลาลิสา_M ในลุคสวยๆ ครั้งเมื่อไปโคเชล่า โดยระบุแคปชั่นว่า Good to be back in Coachella ซึ่งเป็นการตอกย้ำความฮอตความทรงอิทธิพลของแท้ เพราะเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงก็สามารถโกยยอดไลค์ทะลุล้านไปแล้วจ้า